โอ้ โอ
โอ้
้
แก้วฆ่า
โอ้ซิกแพค โอ้หายไปเลย
หายไปเลย
คนก็อยากรู้ว่าคันมันเกิดขึ้นจริงแล้วภาพยนตร์เนี่ยหนังตัวเนี้ยมันจะนำพาเราไปแบบใด
มันชีเฮ็ดออกมา
ก็คืออยากรู้ว่าตอนที่เราผมงามๆอะนะชีวิตเราเป็นยังไง
เออก็คือว่ายืนเว้านำกัน
เออ แมน
สบายดีี
สบายด
มื้อนี้มาพบกับพวกเรา
จุจีส่วน
จุดจีส่วน
ส่วนเบิ
เบิ
เบิ
่
ง
ง
ง
อะไรวะ
เออ <laughs> มันจึงเข้าอ่ะ
เคยได้ยินเรื่องตำนานของกิ่งแก้วไหม
ก็ได้ยินว่าเราถึกได้เข้าคุกเออถือเข้าคุกย้อนแบบไปฆาตกรรมเด็กน้อยบ่
ประมาณ6 ปีก่อนเคยกดไปเจอพอดแคสต์ใน YouTube ว่าเป็น
อืม
อืม
นักโทษประหารหญิงที่ยิงแล้วบ่ตาย
อืม
แต่ก็ตายรอบสองพู้นแหละแต่ก็
อืม
เออ
แบบต้องยิงหลายนัด
แมนมัน
ในยุคนั้นมันมีโทษประหารเด้
เออมันมีเรื่องเล่าขานว่าซั่น
ก็เลยกดเข้าไปเบิ่งในเพิ่นเขียนพาดหัวข่าวมาจังซั่นเนาะ
อืม อืม
แต่มื้อนี้เพิ่นเอามาให้เป็นหนัง ที่มี
อืม
teaser ออกมาไปดูกันเลยไหม
ไปค่ะ
ไปครับ
มันเป็นหนัง thriller สืบสวนสอบสวนนะคะ
อืม
ปลอบใจคุณตุ้ม
<laughs> ตัวเวอร์
หรือก่อน
เฮ็ดมาจากสร้างเรื่องจริง
อือฮึ
แม่น
สร้างมาจากเรื่องจริงเรื่องจริงแท้ๆเลย
เออคดีแท้เลย อืม
โอ้ แม่นาค แล้วลินแม่นาคเหรอ
อืม
โอ้ โอ้
หยุดด้วย
โอ้
แก้วฆ่าหลานทำไม
กัน เอ้า
อ้าว
แล้วทำไมต้องไปจุ่มคาบไส้วะ
อืมแล้วเป็นคน
จำเลยยืนกรานว่าไม่ได้ฆ่า แต่หลักฐานมีดกับเลือดเด็กในมือจำเลย ถือเป็นหลักฐานที่เชื่อได้ว่าจำเลยลงมือฆ่าเด็ก พิพากษาให้ประหารชีวิตจำเลย
เอ้า
อุ้ย
เหวอยู่ไหมจ๊ะ
บางขวาง
มีคนหาอยู่หน้าบ้านอะ
ความตายไม่น่ากลัวหรอก แต่การหันหลังให้กับคุณงามความดีต่างหาก
นั่น นั่น
ที่น่ากลัวกว่า
คุณพระเนี่ยนะ
โว้ซิกแพค
โอ้ยตายตาย
โอ้หายไปเลย
หายไปเลย
ดีนะ
ขอโทษ
ตัวฉันตกใจแกนี่แหละ
อืม
เออ
ดีนะ
เออประตูแดงนี้
เออ
ประตูแดงนี้เออพอแบบพอฮู้ นิดหน่อยละมั้ง เออประตูแดง
โอ๊ยก็อ่ะตื่น
เอาดูพี่กันเอาดูพี่กัน
คัน
อืมพี่กันพี่โกงอะไรล่ะ
เออเออ
เออพี่กันพี่กันอยู่ไหน เอาพี่กัน
เออเอาเบิ่งความหล่อ
เอาของคนรอเปิดก็รอให้เอาคนคาย
มันจึงบ่เป็นตาย้านโอ้
อ่ะคุณตุ้มคุณตุ้มที่ดูครั้งแรก กับเรื่องราวนี้
งง
เออ
เราถามความรู้สึกก่อนที่แบบ
เนื้อเรื่อง
first impression ของการตัดต่อ teaser นี่ค่ะนะ
ก็ยังแบบสับสนรู้สึกจั่งใดที่เห็นวะ
อืม
อืม
เรารู้สึกแบบมันยังบ่ได้ดึงให้เราแบบว่าอยากเผือกจ๋าหั้นนะที่อยากรู้ต่อหั้นนะ
อืม
อืม
เออแต่ด้วยความที่มันมีจุดแข็งเนาะก็คือแม่นเรื่องของประวัติความเป็นจริงเมื่อเวลาที่มันมีความว่าประวัติความเป็นจริงอะ
เออ
อืม
ด้วยคือต่อมนี่เนาะต่อมความเผือกของตัวเองได้บ่เกี่ยวคนอื่นเนาะ คือมันจะมีการอยากรู้อยากเห็นและมีการเบิ่งว่ากะเจ้าสิเล่าแบบใด
อืม
คือเนี่ยเขาบอกว่าอิงจากประวัติศาสตร์อะหมายความว่าเขาก็อยากรู้ว่าเออในประวัติศาสตร์ครั้งนั้นมันเป็นจั่งใดแล้วก็
ประวัติศาสตร์เป็นจั่งใด
อืม
จึงกลับมาเบิ่งตัวอย่างใหม่มันจึงเฮ็ดให้เรารู้สึกว่าเออมันจะไปต่อแบบใด
อืม
เข้าใจบ่
เออ
อ๋อ
แต่คันมาเห็นแบบนี้แล้วบ่ได้มีเค้าโครงแบบอิงจากประวัติศาสตร์เนาะเราก็สิ
ยังงงๆอ่ะ อืม
ยังบ่รู้
เบิ่งว่า มันอาจจะเป็นละคร
อืม
เป็นอันนั้น
อืม
เออๆๆๆๆ
ไปเป็น feel แบบนั้นไปที่แบบว่าอาจจะบ่ได้ดึงแบบคนที่เราบ่แม่นสายนี้เนาะ
มันบ่ได้มี บ่ได้มีเขียนเฮ็ดจากเรื่องจริงเลยเนาะ
บ่ฮู้แบบคันแบบ
บอกอยู่ใน teaser ที่บ่ได้เขียนเลย
เออ
อืม
เนาะ
แต่คันถามว่าเราเบิ่งมักเบิ่งหนังสายแนวนี้บ่ก็คือบ่ได้มักจ๋าขนาดนั้นแต่พอที่แบบคันมันเป็นการสืบหานี่เข้าไปเพิ่มเนาะ
อืม
เป็น
เอออัน
อืม
ประวัติที่แบบดังๆหรือว่าอยากรู้
นั้นเรา ก็คือสิอยากเบิ่งต่อ
อืม
ซี้นะอยากรู้อยากเห็นต่อหยังประมาณนี้หั้นนะแต่คันเบิ่งนี่เนาะแล้วมันบ่ได้มีการสืบเลยแต่มันมีก้ำกึ่งว่าเหตุการณ์มันเกิดหยังขึ้นมีความก้ำกึ่งแบบมีความเป็นความหลอนเป็นผีขึ้นมาเพราะว่า เราถูกยิงเราตายไปแล้ว
เออ
เราตายไปแล้วเราออกมาจากอันประตูนั้นแล้วเราหมายความว่าเราสิไปแก้แค้นครอบครัวนี้หวะ
เออเออเออ
เสีย
อืม
เออแม่นแม่น
นะมันเบิ่งคือแบบว่าอ๋อมันก็เป็นเรื่องราวธรรมดา
หลอนๆ
แต่คันพอมันแบบในของยุคนั้นเนาะแต่คันพอมันบอกว่าอิงจากมันเคยเกิดขึ้นจริงในเรื่องกิ่งแก้วหั้นนะมันเฮ็ดให้คนก็อยากรู้ว่าคันมันเกิดขึ้นจริงแล้วภาพยนตร์เนี่ยหนังตัว
อืม
มันสิเฮ็ดออกมา
เนี้ยมันจะนำพาเฮาไปแบบใดแต่คันบ่ได้อ่านมาก่อนเนาะตามที่เฮาเบิ่งเนี่ยแบนที่มันผุดขึ้นมามันมีพี่กันเดอะสตาร์แม่นบ่แล้วแบบมาหาเราแล้วเรามีความแบบไปจุบมือหมายความว่าสายสัมพันธ์ระหว่างสองคนเนี่ยอาจจะบ่ได้ธรรมดา
ของ อืม อืม อืม
พอมันมีภาพหนึ่งคือพากันแบบไปล้มกันอยู่ทุ่งนา
เออ
อืม
ทุ่งนาแล้วตอนนั้นสมัยนั้นเราบ่ได้ซึมแบบเนี้ยเรามีผมสลวย
โอ้
อืมสวย
โอ้
งามสวยงามหมายความว่าคือมี
เออ
something อีหยังกันบ่แล้วเป็นหยังคืออยู่ๆตัดภาพมาแล้วคือผมสั้นแล้วกลายมาเป็นคนอยู่ในเฮือนหั่นหวะ
อืม
เสียนะมีคนเป็นหยังจะต้องมาคิดเรื่องที่จะมาฆ่าเด็กน้อยคนนี้มันก็มีเรื่อง
เออมีเรื่องราว
เงื่อนงำอยู่หั่นแต่มันบ่มีไผรับฟังเราเลยมองว่าเราอะนะเป็นคนที่กระทำเพียงแค่แบบตอนนั้นเนาะสมัยนั้นการสืบสวนสอบสวนอาจจะยังบ่แข็ง
อืม
บ่แน่นอืม
แรง พอแค่เห็นแบบเลือดเราอยู่ในมีดก็คือแบบว่าบ่งชี้
อืม
ตัดสินเราแล้ว
ได้เลย ว่าเราผิดเรา
อืม
และการครั้งนี้อาจจะแบบมาย้อนความที่เราอะนะบ่ยอมรับว่าเป็นหยังข้อยจะต้องมาถูกแบบที่นะถูกมาประหารแนวนี้ซี้นะซึ่งมันบ่แม่นเป็นจริงเลยเราจะนำมาแล้วก็มาที่ครอบครัวนี้อะ
สายป่าน
มาหาสายป่านก็ได้มันอาจจะเป็นภาพหลอนแท้ๆเราก็ยังบ่ได้ตายหรือว่าเราตายแล้วแบบจิต
ว่าเออ แล้วเรามา
มันอันนั้นหวะ
อืม
เออ
บางงานเนี่ยมันก็ก้ำกึ่งไงก็ไม่รู้
งงๆอยู่เนาะมันเป็น
เออ
แม่น
teaser
แล้วลูกเราเนี่ยหลานเนี่ยแม่นหลานแท้บ่หรือแม่นลูกเรา
อืม
อ่ะอยากจะเฉลยประวัติ
อืม
ก็ฟีลเห็นตามอันนั้นผ่านๆซื่อๆประตูแดงมันมักมีดอก
ปี
อืมอันนี้บ่ได้รู้เรื่องประตูแดง
ปี 1979กันเกินหน่อยหนึ่งเนาะก็คือ
เบิ่งดู
อันกิ่งแก้วนี้เราถูกประหารชีวิต ในโทษที่ว่าฆ่าเด็กน้อยที่เราลักพาโตกับผัวเรา ถูกกล่าวโทษในอันบันทึกของตำรวจนะคล้ายๆว่าลักพาตัวเด็กน้อยเพื่อไปเรียกค่าไถ่ผัวนะ
อืม
ผัวกับเรา
แล้วเราหันก็เป็นแม่เลี้ยงที่อยู่ถูก เฮ็ดเวียกอยู่ในบ้านหลังนี้แล้วมื้อ
อืม
อืม
นึงถูกไล่ออกแล้วก็อัน เขาเจ้าสันนิษฐานว่าแค้นบ่หยังต่างก็เลยแล้วผัวก็อยากทั้งสองก็อยากได้เงินอย่างเช่นนะก็เลยลักไปแต่ก็บ่ได้ตั้งใจที่จะฆ่าแต่เด็กน้อยอันแต่ผัวบ่ต้องการอย่างซี้นะอันนี้หลายตำนานเล่ากันหั้นนะ
อืม อืม
เออ
แต่สิ่งที่มันเฮ็ดให้เรื่องนี้มันดังหลายก็คือเรื่องของการที่แบบคนไว้ใจเนาะพี่เลี้ยงไปเอาเด็กลูกไปทำให้ <coughs> แล้วสองมาที่ดังก็คือเขาเจ้าตำนานเก่าว่าเราถูกยิงรอบแรกแล้ว
แม่น เราถูก
อืม
แล้ว
ประหารหั้นนะแล้วเราบ่
ไป แล้ว เราบ่ตาย
อืมเห็นกับตาเลยอะ
เออ
แล้วลุกขึ้นมาอีกรอบนึงแล้วเขาเจ้าก็เอามายิงใหม่หั้นนะซึ่ง
อืม
สินะมันเป็นเรื่องราวของ
แล้วเขาเจ้าเว้าว่าที่เราบ่ยอมหั้นญ้อนเราเว้าว่าข้อยบ่ได้ผิดข้อยบ่ได้ผิดจั่งซี้หั้น
อืม
อืมอืมอืม
นะ
บ่ตายญ้อนว่าหัวใจเราอยู่
ยังบ่ทันหยุดเต้นไงหรือเปล่า
เออ
แล้วก็เจ้าอันล่าก็ตำนานก็เว้าอีกว่าตำอันหัวใจหั้นมันบ่ได้อยู่เบื้องซ้าย100%มันจะขยับมาหน่อยหนึ่งมันเลยตอนยิงใส่หัวใจหั้นมันก็เลยบ่ถูก
ก็ มีหลายๆเว้า ก็เลย บ่ถูก
นะอันนี้เป็นทฤษฎีที่ตำนานเว้าไว้แต่คดีหันมันก็ถูกบันทึกมาจั่งซั้นเนาะแต่ก็ต้องเบิ่งว่าอันหนังตัวนี้นะสิมาถ่ายทอดแบบใด
อืม ออกมาแบบใด
แล้วเป็นหยังเลาคือแบบยืนยันว่าเลาบริสุทธิ์จั่งซี้หั้น
บ่ผิด
อืม
นะ
อืม
ในตำนาน
หรือว่าในตอนนั้นเราก็อาจจะบ่ได้ผิดแท้
ซึ่งเราก็บ่รู้ในปี 1979เนาะ
เออ
เราก็บ่รู้แต่ตามบทบันทึกคือ
อืม
ถูกรับโทษ
เออ
แล้วก็มีหลักฐานต่างๆแล้วก็มีการเขียนไว้ว่าอันเรามีสภาพจิตอีกจั่งซี้หั้นนะ
อืม
หั้นแหละ
เฮาหันโตประตูแดงหั้นนะ ก็บ่ได้ตั้งใจเบิ่งแต่ว่าเลื่อนๆแล้วมันก็มีแบบตำนานเลยประตูแดงแม่นประตูที่เขาเจ้าเอา เวลาประหารแล้วแล้วก็เจ้าเอาศพออกทางนั้นบ่
อืม
อิหยังจักอย่างหนึ่งที่เคยแบบฟังมา
อืมแม่น แม่น
เออแล้วทางประตูตัวนั้นนะ <laughs> มันจะก็มีหลายศพเนาะ
อืม
แต่กี้หั้นนะมันต้องออกๆเข้าๆละมันตอนไหนแต่กี้มันสื่อกับหมู่บ้านคนเลยหั้นนะ
อืม
เออกะเจ้าก็กับตำนานกะเจ้าก็เว้าเลยว่ามันหลอน นู่นนั่นนี่ว่าเออมีเลิกๆก็มีคนแบบคนเห็นอิหยังหั้นนะ
อืม
อืม
อืมเพราะว่ากะเจ้าเอาศพออกทางนั้นอันนี้คนที่เป็นกะเจ้าเอิ้นหยังจูดศพหั้นนะคน
สัปเหร่อเหรอ
เออแล้วออกมาเว้าอยู่ในรายการเลย
เป็นแค่ teaser เนาะยังบ่แม่น trailer หั้นนะก็ยังบ่รู้ว่าหนังตัวนี้มันจะเฮ็ดเป็นแบบ
อืม
บรรยายประวัติชีวิตแบบละเอียดบ่หรือว่าจะมาเป็นเวอร์ชัน
แบบที่เฮ็ด
movie
เออ
ที่แบบอาจจะมีเปลี่ยน เนื้อเรื่องไปหน่อยหนึ่งบ่เราก็บ่รู้
อืม
เออ
แต่ที่รู้ก็คือแบบ casting ของพี่ทรายเจริญปุระ
เออเป๊ะเนาะเป๊ะคือรูปที่อันรูป
เป๊ะมาก เป๊ะแบบ คือรูปที่เราเห็น ในข่าวหั้นนะ
อืม
เขาเจ้าแบบกับพี่กันมาอีกเนาะตัวละครเขามาเพิ่ม
เออ เออ
แล้วก็สายป่านก็ต้องติดตามเบิ่งว่าสิแม่นตัวละครใด
โอ้ย สายป่าน
สาย ตอนแรกตกใจนะว่าเอาเรื่องประวัติศาสตร์ที่มันสะเทือน
จิตใจอยู่ใดอืม
ใจจิตใจสังคมประเทศไทยระดับหนึ่งเพราะว่ามันเป็นเรื่องใกล้โตโพดหั้นนะคนที่เราไว้ใจแล้วเราฝากลูกหั้นนะ
อืมในยุคนั้นเนาะ
ว่าสากลูกไว้เนาะ
แล้ว คันเกิดสิตัวคดีนี้ขึ้นมันก็สิในยุคนั้นอาจจะเริ่มแบบ สะเทือนขวัญหน่อยหนึ่งว่าเราสิฝากลูกกล้าฝากลูกหรือว่าจ้าง
เออแตกตื่นแล้วแหละตอนนั้นน่ะเนาะ
พี่เลี้ยงได้บ่แต่ก็แบบเราคันพ่อแม่ผู้ใดบ่มีเวลามันก็ต้องมีพี่เลี้ยงมาช่วยอย่างเงี้ย
เออ
อืม
มันก็บ่ค่อยมีทางเลือกอะนะก็คืออยากรู้ว่าตอนที่เราผมงามๆหั้นนะชีวิตเราเป็นจั่งใด
เออก็คือว่ายืนเว้านำกัน
เออ แม่น นั่นแหละ
พี่กันหั้นนะเนาะแม่นบ่
บ่แม่นพี่กันติอาจจะแม่นผัวเราติยืนอยู่แคมป์ธงหั้น
บ่แม่นพวกอื่นหวะ แคมทงหันแม่นไผวะ
เป็นผู้ชายก็บ่รู้แต่อาจจะเป็น
ที่ลมกัน
ยุคนั้นที่เรายังชีวิตดีๆแล้วคือเรามีคำหนึ่งว่าอันสิ่งที่น่ากลัวคือการหันหลังต่อความคุณงามความดีอะนะแบบกลาย
อืม
แบบจิตใจกลายมาเป็นปีศาจอะนะ
เออ
คิดอันนี้เดานะมันจะหมายถึงเรื่องนี้อ่ะ
อืม
อืม
น่าจะมันอยู่นะหันคนรู้ประวัติศาสตร์แล้วก็อยากจะรู้ต่อหั้นนะ
อืม อืม
อืม
นั่นแหละประมาณนี้นะคะ ทีเซอร์ทีองทีใจ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวคอยติดตาม trailer official เนาะแล้วก็หนังจะฉาย
จะปล่อยมาอีกว่ะ
29ก็ต้องปล่อย trailer แหละเนาะ
อ๋อ
วันที่29มกราคมเด้อค่ะ
อืม
ปีหน้าเนาะแป๊บเดียว
อืม
เนาะทุกคนกะผู้ใดที่ว่าได้เข้ามารับชมเนาะอัน trailer บ่แม่นได้รับชม teaser เนาะของเรื่องกิ่งแก้วนะภาพยนตร์เรื่องนี้เนาะแล้วแบบมีคิดเห็นจั่งใดในการรับชมไปก็สามารถพิมพ์มา
Teaser
บอกพวกเราได้เนาะหรือว่ามีข้อมูลหยังเพิ่มเติมก็สามารถมาพิมพ์บอกพวกเราได้เช่นกันเนาะเพราะว่าพวกเราเองก็บ่ได้รู้เรื่องรู้ราวของ ในยุคนั้นคือกันเนาะแต่ว่าก็เป็นบุคคลหนึ่งกลุ่มคนหนึ่งเนาะที่ก็อยากแบบว่าใส่ใจเนาะ
อืม <laughs> เออ
<laughs> ว่าความเ
เราเป็นคนไทยเหรอใส่ใจ
อืม
ป็นที่มาเป็นไปจั่งใดซี้นะเพราะอิหยังที่มันเกี่ยวกับเรื่อง
อืม เรื่องจริง
เรื่องจริงเรื่องแบบว่าเฮ้ยมันเกิดอิหยังขึ้นวะอิหยังประมาณนี้นะ
อืม
เป็นหยังมันคือเป็นข่าวโด่งดังแท้ในตอนนั้นสิเนาะ
ความ แม่น แม่นในตอนนั้นเนาะหยังหั้นแหละและอีกอย่างหนึ่งก็ มันก็บ่แปลกใดคันในสมัยนั้นแล้วมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเนาะมันเว้าถึงความสะเทือนใจนำ
อืม
อืม
เชียนะของในเรื่องนี้และอันที่สองคือบิกินี่ที่นาว่าเนาะแม่นเรื่องของที่เราถูกยิงแล้ว <laughs> บ่ตายรอบหนึ่งจังซี้นะ
เออ
แล้วมันแล้วหนังอ่ะสิพาเราไปแบบใดเนาะและเป็นการต้อนรับกลับมาของ
อืมเออ
เจ้าแม่เนาะเจ้าแม่หนังผีเลยเนาะนั่นก็คือพี่ชายเนาะแล้วก็ประกบลิ้นกับ
เออ อืม
อ่านกันเดอะสตาร์แล้วก็มีอันสายป่านนำเนาะก็
แล้วก็ สายป่านอือหือ
ถือว่าฝีมือนี้
อารมณ์มาแน่อารมณ์มาเต็มแน่
บ่ธรรมดานะคะ ผู้ใดที่เบิ่งน่ะเพิ่งเบิ่งเพิ่งผลงานต่างๆมาของนักแสดง
มาแน่
เนาะก็ถ้าติดตามได้เนาะในวันที่ 29 เดือน1ปี
ๆเดือนหนึ่ง
26
ว้าว
2026 ก็คิดว่ามันจะไกลแต่ก็แป๊บเดียวอีกเนาะ
อืม อืม
เดือนเดียวนึง
แม่น
แม่นก็สิได้รับชมกันแล้วเนาะผู้ใดที่อันถ้าติดตามอยู่เนาะสำหรับมื้อนี้เนาะพวกเราทั้ง3คนก็ ก่อนจะจากลากันไปเด้อทุกคนเด้อก็ขอกำลังใจเนาะด้วยการกด Subscribe ให้กับช่อง JuDJeeGang ของพวกเราในเด้อและฝากในเด้อเนาะ ติดตามพวกเราได้ในคลิปต่อไปเด้อทุกคนสำหรับวันนี้ขอลาตัวไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย